ครับกับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
หลังจากที่ห่างหายกันมานานครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะ
เออโอเค
<laughs> ครับพี่น้องครับ หลังจากที่บ่ได้ on air มา เป็นเวลาประมาณ แต่จำได้ก็ประมาณปีหนึ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้เอ่อมีโอกาสกลับมาเที่ยวบ้านครับ ก็เลยแวะมาบ้านหมู่ครับบ้านสมเกียรติมูลเสนาครับ พี่น้องครับ ตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ แล้วก็ได้มา กับน้องชายอีกคนหนึ่งครับ
ครับเอาไว้นี่กันเออ
ช่าง ลุงเรืองกษัตริย์ <laughs> ช่างไว้ลุงเรืองกษัตริย์ครับพี่น้องครับ
แมน
ครับพี่น้องครับ ก็ผมก็ถือจังหวะว่ามาเยี่ยมมาหวัดดีพ่อแม่พี่น้องทางเนี่ยโอ้ขอบคุณมากๆแล้วน้อง
นี่มีเออ
เอาทุเรียนมาฝากพี่
เอาอย่าไปจำเพิ่นไปอยู่ที่ไหน
โอเคครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นคำคัญอีกแนวหนึ่งครับ แล้วก็หลังจาก มาเยี่ยม บ้านหมู่แล้วก็ พอดีผมก็สิถือโอกาสกลับบ้านครับ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกุฉินารายณ์ไปเยี่ยมพ่อหนูค่ำครับพ่อหนูค่ำตอนนี้เพิ่นก็เข้าโรงพยาบาล ก็เดี๋ยวสิอัปเดตเหตุการณ์ การท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ พี่น้องครับ
ช่วงหน้า
อยู่ทงอยู่หน้ามันบอก
ก็เดี๋ยวสิไปอัปเดต
มีบรรยากาศบรรยากาศ
การกินบรรยากาศการอยู่แล้วก็ช่วงนี้มันจะมีช่วงฤดูฝนครับ การทำไร่ทำนา
อันนี้มาร้านน้องร้านลาบ
ไรจะน่ารักขนาด
สองพี่น้องนะครับ
เหมือนจะมีเวทมนต์ยี่ดลใจ มีวิชา คาถาสะกดใจ
อ่ามา ครับผม
ห้ามมองใครนะคะ แค่เธอส่งยิ้ม
อันนี้อาหารนะครับ
มา
อันนี้
เธอที่ฉันก็
อาหารอร่อยนะครับ
เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
อ่าซอยจูเนื้อลายนะครับ
ง่ายได้ตกหลุมรักแบบ
อันนี้จากผู้การช่องนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ โอเค
อร่อยอร่อย
อาหารสดสะอาดนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้าประจำมานะครับ อันนี้ครับ อันนี้อยู่ที่สารคาม ร้านลาบสองพี่น้องนะครับ
อร่อยครับ เพื่อนๆบ้างมาก็
อ่า
ให้อาหารน้ำไง
อาหารอีสาน แถวสารคาม เออมาไปตัว ไอ้มักสวิตตัวนี้ไม่ใช่คอนเทนต์เลียวเลียวอยู่ มันวะ
แต่เงินดี กันว่าคนติดตาม
แมน ถ้าดาวหนึ่งอ่ะตกเป็นเงินไทยสิบสามบาทอ่ะ อืม เออ
ครับจริงๆแล้วการที่มาครั้งนี้ผมมีธุระพาคุณพ่อไปหาหมอนะครับ ซึ่งคุณพ่อผมป่วยไม่สบายครับ ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยเกียรติที่ดูแลเป็นอย่างดี